Prepare to engage.
สารภาพตรงๆว่าเพิ่งมีโอกาสได้พากย์ Talon วันนี้นะครับ
ถึงได้เห็นใช่ไหม
ประทับใจมาก <laughs> ประทับใจมาก
เดียทารอน
ชื่นชอบชื่นชอบ
ครับ บุกเลยครับทารอน ดีฟ็อกเซนกับอีเรสมาแต่เขาอยู่3คนปาดไปก่อนแล้วครับพี่ชูไล่ที่ดีฟ็อกให้ออกไปก่อน TNC จังหวะนี้นี่โดนดัก แต่เขาจะเดินทางไหนครับ SY ตัดคีปปุ๊บถ้าวิ่งลงมาเนี่ย NTNC มาแต่เหมือนเช็คย่านี้ก่อนว่ามีใช่ไหมมีปุ๊บออกแล้วอุ้ยเสีย flicker แล้วโดนดึงมาแล้ว4พอดีจับมาตรงนี้ครับ NTNC อยู่คนเดียวไอป๊อปโปพยายามที่จะมาแล้วคิปเบเกอร์ช่วยไม่ทันครับ ที่ทีรีฟ็อกไปค้ำแล้วช็อกสวนกลับมาแล้วอ้าวติดอยู่ทางด้านซ้ายครับทางด้านของไอปลอดโปแล้วโดนพิชูครับ flicker ใส่แล้วโหนมาต่อไถเข้ามาในบ้านแล้วดากอนแชทมันโดนยิงกระสุนแล้วสุดท้ายโดยอีเลสครับยิงอยู่แล้วตีฟ็อกจะตามต่อไหมครับ อีเลส จอดข้างหลังมาแล้วนะแล้วทายานมาแบบนี้อีเลสโดนจ่อหน้าแล้วเรียบร้อยครับ
ครับ
เล่นสูงครับไม่ได้ข้อมูลไม่มี vision แล้วไปเล่นมาปุ๊บโอ้โหปิดหลังมาเลยครับ
เมื่อกี้นี้ไม่มี support คอยรับด้วยนะครับฝั่งเซต
อ้าวไอปอสโปขึ้นมาโดนปาดดีบูมเดินยิงมาเรียบร้อยครับ ดีบูมบอกว่าขอเต็มที่ครับตรงนี้ แล้วดีฟ็อกถ่ายไปถึงหน้าดีบูมฟิกออกมาแต่เจอทาจิต่อแล้วเอาปาดไม่โดนครับแล้วกลายเป็นพิชูได้สกอร์ใส่ด้วยครับโอ้โห ไอป๊อกโปบอกไม่ไหว
ไฟใหญ่ๆจริงๆยังไม่เกิดขึ้น
ปาดแล้วใส่ข้างหน้าโหนมาแล้วช็อกเกียบอยู่ตรงนั้นต่อล้างให้แล้ว damage อยู่แต่พิชู โดนแอมเบอร์ไหมเลี้ยวไม่ทันครับมันติดกำแพงฮะ
อุ้ย
ดีบูมสไลด์ใส่ดีฟ็อกแต่ว่า NTNC มาเอา tower ก่อนได้ไหมตรงนี้เคาะไปเคาะไปแล้วปิดมาข้างหลังแล้วจับไว้ตรงนั้นแต่ข้างหน้าพิชูก็ค้ำอยู่ด้วยกันโดดช็อตไปแล้วครับมันยังเถียงอยู่ NTNC ยืนอยู่นานมากแล้วตรงนี้ยังมีปาดมาจากทางด้านไอ้บอลแล้วโยนแอมเบอร์ไปแล้วได้ตัวของน้องแบงค์ด้วยครับแล้วขณะที่ SY ก็ยืนไม่อยู่ครับแลกกันไปอีกหมัดต่อหมัดตรงนี้ฮะ
Talon ก็เริ่มจะสวนขึ้นมาได้บ้างเรื่อยๆเหมือนกันนะครับหลังจากที่ในช่วงต้นเนี่ยไปโดนกดดันในบริเวณเลนล่างซะเยอะครับพยายามจะแยกไฟเล่นตรงนี้แต่ว่า Talon ก็ยังโฟกัสได้ดีเมื่อสักครู่นี้ NTNZ มีแข่งด้วยครับแล้วโดนยิงโซนไปแบบนี้
แล้วพยายามที่จะ take เคลียร์ creep แต่โดนไถก่อนแล้วเรียบร้อยเลยครับทางด้านของคิวคิว
ครับ
แล้วไปต่อลึกๆใส่พิชูแล้วต้องโดดหนีย่อกระสุนลอยมาไม่ถึงหลัง พยายามจะเข้าหาจังหวะทำแล้วโดดไล่ที่ไปก่อนแล้วซาต้าบินทะยานไปที่ฟ็อกรอเกี่ยวอยู่แต่เจ็บเหมือนกันแล้วโหนมาชนไปครับแล้วเข้าไปหาทางด้านไอ้ปอโปครับแล้วน้องแบงค์แล้วทำไม่ได้แล้วโดนสแปมกลับมาแล้ว snipe ไปไม่โดนอีเลสยังมีเลือดเต็มๆแล้วดีฟ็อกยืนค้ำมาอยู่ขึ้นมาสแปมฟรีแล้วรอ snipe ยิงฝ่าไปหนึ่งนัด ไหลขวาครับ
การซูมตรงนี้เลยครับที่ช่วยทำให้ทางหน้าตัวของ Talon ยังสามารถ
เฮ้ยแล้วตรงกลางลินดิสดีบูม
กดดันได้อยู่นะตอนนี้ ลินดิสอุ้ยแล้วลิน
ทำอะไรอยู่ตรงนั้นกันแล้วดีบูมจัดไอป๊อกโปไปก่อนแล้วกดแข็งหลบไอป๊อตโปมาแล้วโหนมาใส่ด้วยครับน้องแบงค์แต่ไม่ทัน
ครับ นี่เลย
น้องแบงค์อยู่ตรงหน้าแต่ไอเบอร์ไปมังกรอ้าว
โอ้โหหายเลยครับมังกรช่วยยกด้วย
dead air กลางอากาศครับตอนมังกรฟาดแล้วโอ้โหลอยขึ้นไปล้มเลยครับ ล่วงลงมาครับโอ้ยิงแบบสอยดาว
สองนัดเท่านั้นรู้เรื่องเหมือนกันนะครับทางด้านตัวของมาหลอดแล้วไปโดนยกด้วยแหละครับ
ปาดมาเจอดีบูมแล้วปิดหลังมาด้วย NTNC ชกหน้าไปหนึ่งทีดีบูมตัวปิวไปแล้วครับ
ทีนี้จะหาจังหวะที่จะพลิกกลับมาบาเลนเซียยังต้องเป็นฝ่ายรับอยู่ครับ
ลากออกมาข้างนอกครับแล้ว SRY วิ่งยาวครับเดี๋ยวตีหนีไอเวอร์ไปอีกทีหนึ่งต้องยอมปล่อยแล้วครับ tower กลางแล้วในขณะที่ขวาก็ทำ wave มาแล้วแล้วคนไม่ครบด้วยครับพยายามที่จะเคลียร์ครับพี่ชู NTNC เข้าไปเล่นกับ tower กับคิดเบเกอร์ไล่ที่แล้วติดกำแพงไปแล้วครับแล้วยังมีรถอยู่หนึ่งคันมีรถอยู่ตรงนั้นแต่พี่ชูยืนไม่ไหวแล้วทารอนถอยก่อนครับไม่เร่งฮะ
ตามมาเล่นที่บริเวณ blue buff ตรงนี้ครับเป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่เขาเสีย tower tier ที่ 3 ในเลนที่มันตรงข้ามกับ God Slayer นะ
ใช่ครับ
ตัวบาเลนเซียคล้ายๆกับเกมแรกเลยครับ แล้วทางหน้าของ NTNC ตรงนี้ไม่น่าจะไหวครับ
เอา ไม่รอดแล้วโอ้ยเปิดตรงนี้ คุม L ซ้ายจะไปหรือเปล่า
ได้เกาะตีเร็วเพิ่มมาครับ
โอ้ย NTNC เห็นนะครับน้องแบงค์จุดพลุ <laughs> ดีบูมเช็คแล้วปล่อยทางใส่กลางมาแล้วด้วยนะครับ จะเคลียร์ยังไงครับทางด้านของเกมบุกแล้วคีบขวาก็ไหลแล้วจับแล้วครับเอสวายจับได้อีเลสด้วยครับแล้วพยายามช็อกเข้าไปเหยียบตรงนั้นแล้วปาดถาโถม
ล็อกได้
damage ทะยานไปแต่ดีบูมข้างหลังก็โดนไอบ็อกโปเข้าถึงตัวแล้วปาดไม่โดน flicker หลบมาได้ในจังหวะสองแล้วยังมาชนไอบ็อกโปได้ก่อนแล้วล้มไป3ในขณะที่บาเลนเซียยังอยู่กันครบเลยครับ
จังหวะนี้ถือว่าต้องชมเมตาวายเลยครับสามารถที่จะดักจับได้ดีครับไม่รู้ว่าจะมีภาพอะไรขึ้นมาให้ดูป่ะนะพี่เสก
แต่จะต้องเคลียร์ก่อนเพราะว่ามาแรงมากแล้วสลับคนมาแทงก่อนครับเพราะว่าพี่ชูบอกไม่ไหวในขณะที่น้องแบงค์ไปเคลียร์บนครับแล้วตรงกลางต้องพากันช่วยกันเคลียร์กันแล้วดูโยนต่อ
ใช่ครับ
damage ไปครับไอ้บรอดโปยังอยู่ NTC เคลียร์ได้ครับจังหวะนี้หลบกับระเบิดหลบอะไรไม่รู้เต็มไปหมด
แล้วก็รอจังหวะสวนเอา
เฮ้ย SRY เห็นเงาหรือเปล่าแต่มีก่อเกิดนะอีเลสคราวนี้เอาเลยเห็นตัวแล้วมาอีกแล้วจับอีกแล้วครับแล้วหมาย้ำที่เดิมเหยียบเข้าไปจังหวะนี้คลิปเบเกอร์เข้ามาขวางแล้วฟาดทีไปพยายามที่จะโหนเข้ามาโถมไปที่ทางด้านของด้านหลังแล้วอีเลสทิ้ง
อีกแล้ว ฟิก
damage ใส่กับพี่ชูไปก่อนแล้ววงแตกเหมือนกันเพราะว่าเสียพี่ชูในขณะที่อีเลสแลกกันไปตรงนี้นะพื้นที่ของคิวคิวที่ยังอยู่แล้วน้องแบงค์ติดอยู่ตรงกลางเอสวายวิ่งหนีก่อนไอ้ปโปยังปาดหน้าอยู่แล้วดีบูมออกขวาคิวคิวก็ออกขาแล้วโยนมาน้องแบงค์เสียก่อเขื่อนเขาจังหวะนี้ดีบูมสวนกลับมาช่วย
ถอยได้ด้วย
damage พอจะมีแล้วเอาน้องแบงค์ออกไปได้ครับแลกกันไป2-1ครับ
ใช่ครับแต่ว่าในแง่ของก่อเกิดเนี่ยรวมถึงพื้นที่ในการโซนเนี่ย ปาริเซน่าจะเสียไปเหมือนกันครับทารอนจะฉวยโอกาสนี้เปิดตัวของก๊อตเลยไหมในฐานะที่จำนวนคนน้อยกว่าเหมือนจะไม่เปิดแล้วครับตัวดีบูมไม่ถูกจับนะในขณะที่ทางด้านอิเรนนี่ถูกจับไป2รอบแล้วนะครับ
แล้ว SY มาด้านหลังแล้วน้องแบงค์เอาโหนกิ้งออกมาแล้วเขาคีบเบเกอร์เข้าไปข้างในน้องแบงค์เอายังไงโหนกลับไปที่ก็อดสเลเยอร์แล้วยังงงๆกันอยู่แล้วปล่อย
น้องแบงค์
reset ดีกว่าครับโอ้โห
โอ้
Reset ไปก่อนแล้วเห็นแล้วครับว่าแบงค์อ่ะออกขวาก่อนครับแล้วเคลียร์กลางติดอยู่ด้วยดีฟ็อกพยายามกินพื้นที่
อืม
พยายามกินพื้นที่เข้ามา เอสวายบอกว่าต้องไล่ออกไปบ้างแล้วเอาโดดติดปาดไปก่อนแล้วโดดช็อกใส่ไปที่ด้านหลังถึงอีเลสด้วยครับ
ช็อก
damage แล้วโถมไปข้างหลังครับแล้วนี่ครับหนีมาด้านขวาแต่ว่าน้องแบงค์อยู่ทางนั้นแล้วพยายามจะข่วนสวนไปที่อัลปโปได้ก่อนเกิดและดีซีด้านน้องแบงค์ไปแล้วเหมือนกันแล้วทะยานต่อไปตรงนี้อีเลสยังอยู่ก็จริงแต่ว่าดีบูมไล่ยิง
ดีฟ็อกเส้น
NTNC ออกขวาไปก่อนแลกกันไปครับระหว่างป่ากับ mage ฮะ ต้องวัดใจกันแล้วครับ team fight ตรงนี้ครับ
ใช่ครับ อย่างน้อยตอนนี้ teamfight ของมาเลเซีย
เพราะว่าไม่งั้นโดนโป๊กไปเรื่อยๆที 3,000 เลยนะครับเนี่ยครับ 3,000 นี้เราไหวยังไม่ไหวครับยังต้องวิ่งกลับบ้านเลยครับพยายามที่จะเคลียร์แล้วกิบเบเกอร์มาแล้วฟาด
โอ้โหห้าง อุ้ยหาย
ulti ไปก่อนแล้วโอ้โหเลือดมันโดน true damage คิวต้องออกแล้วคิวพี่ชูก็ต้องออกเหมือนกันแล้วช็อกสวนเลยดีกว่าพี่ชูบอกทุบหม้อข้าวปาดไปตรงนี้แล้วขณะนี้ SRY เข้าไปแนบหน้าแต่ damage ข้างหลังอยู่ตรงไหนน้องแบงค์จะเข้าไปน้องแบงค์ก็จะตายอยู่แล้วครับแต่ดีบูมยังยิงอยู่ดีบูมยังยิงอยู่ดีบูมล้มลงไปจังหวะนี้มีก่อเกิดลุกขึ้นมายังยิงไอ้บอลบอกอีเล็กก็ยังอยู่อีเล็กก็ยังยิงสวนอยู่เหลือ2คนเขาเหลือ4ทารอนพยายามจะปาดหนึ่งทีแล้วฟิกปาดล้มไปด้วยก่อเกิดแต่ว่าดีบูมก็ยังยิงแล้วเหลือคนสุดท้ายจากกันยังไงกดแข็งหลบจังหวะนี้สายบนก็มีขวาก็พาคีมาเขาอยู่กัน4คนแบบนี้กันยากเหลือเกินครับทารอนมาแบบนี้4คนแล้วพร้อมที่จะผลักทิ้งไปแล้วปิดเกมครับ
อ้าวแล้วยังไม่จบแล้วยังไม่จบ พี่ชูบาทไม่โดนนะ อุ้ย
2-0 ครับทารอนนำมาเลเซียเสียบอีสปอร์ตครับ